โอ้ยสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพา ถุย วันนี้ก็อยู่กับ map Pro Piece นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะพาไป ทำอีเวนต์ฮาโลวีน นะครับ นี่ ดาบแบบนี้เลย แล้วก็ ขั้นแรกก็ เดี๋ยวผมจะพาไปเกาะฮาโลวีนก่อนละกัน ใครที่อยู่เกาะทหารเรือก็ตามมาเลยนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็ ผมจะบอกวิธีได้ไอ อาวุธนี่นะครับ เนี่ย พัมกินคัตลาสเนี่ย วิธีได้ก็คือ ให้ฆ่าไอ้พวกนี้นะครับ นี่ ให้ฆ่าพวกนี้ นะ เก็บให้ถึง ไอ event point เนี่ยให้ถึง 1,000 แล้วก็มาคุยกับตัวนี้ แล้วก็ แลกเลยกด yes นะครับ ก็จะได้มา ต่อไปก็รีวิว skill กัน skill แรกจะเป็น คลื่นดาบนะครับ นี่คลื่นดาบ damage เท่าไหร่วะ ถ้าตีก็ตีปกติ damage ประมาณ 1,300 ส่วน skill ดอกละ200นะครับ ดอกละ200ประมาณนี้ skill ต่อไป นี่ ยังไงวะ นี่ ปึ๊บ damage 2,300โคตรแรง มันจะบลิงขึ้นอะ แต่นี่มันตายก่อน เนี่ย ดูอีกรอบนะ จะดึงขึ้น ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมรับ quest ด้วย quest เวล300แล้วมันจะให้10 event point เนี่ย เก็บง่ายขึ้นเยอะ ต่อไปก็เป็น เคียวนะครับ เคียวได้ยังไง เหรอ เคียว เดี๋ยวรีวิว skill ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยบอก skill ก็จะเป็น skill Z ปึ๊บ คล้ายๆเหมือนคลื่นดาบอะ นี่คลื่นดาบ damage 2001 ก็จะว่าแรงอยู่ ส่วนตีปกติ 1,300 damage ก็ 2,001 นะครับ แล้วก็ skill ถัดไป นี่เห็นไหม เนี่ยตะเกียมันวาร์ปไปด้านหลัง ดูนะ ดูนะ นี่ damage เท่าไหร่วะ นี่ดูนะ ดูนะ 2,400 ปะ ผมไม่เห็นอะ ใช่ 2,400 โคตรแรง ถัดไปนะครับ วิธีได้เจ้าเคียวนี้ก็คือ ตีบอส เนี่ย มาทางนี้นะครับ บอสจะเกิดตรงนี้ นี่ ตรงนี้เลย วิธี summon เราต้อง ฆ่าไอ้พวกโน้น พวกมอนนะครับ ให้มัน drop เขาเรียกว่าอะไรอะฟักทองอะdrop ฟักทอง ให้มัน drop ฟักทอง เก็บให้ครบ3อันนะครับ แล้วก็ ไปตีได้เลย ไปเสกได้ บอสตัวนี้เสกได้เรื่อยๆนะครับ ตีตายก็เสกได้เลย ซึ่งฟักทองก็ drop ยากมากๆด้วย ผมแนะนำให้รับ quest ไอตัวนี้แล้วก็ตีนะครับ จะได้ง่ายๆ ผมตีดู drop ยากพอสมควรเลยนะ แต่มันตี2ครั้งก็ได้ละ ไม่ drop เลยอะ drop ยากมากเลยอะ ก็เอาเป็นว่า ให้เพื่อนๆหา ให้ทุกคนเนี่ยหาเพื่อนมาตีนะครับ ช่วยกันตี พอได้ครบ3อันแล้วเนี่ย ก็ เอามาใส่ตรงนี้ นี่ให้ครบ3อัน แล้วก็ตีบอสได้เลยครับ มันได้ยากจริงๆนะ ก็ผมจะได้เคียวนี่ก็ตีไปเยอะอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนอย่างอื่นอีก แต่ก็ไม่รู้ว่าชาติไหนอะนะ ช่วงนี้ขี้เกียจ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เฮ้ย